อาจารย์มหาสุชาตินะคะ เรียนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสัมมาวายามะ สัมมาวายามะเกี่ยวกับ การนำไปใช้ในทางโลกและทางธรรมอย่างเงี้ยค่ะ มันต่างกันไหมคะ สัมมาวายามะตัวเนี้ยค่ะ
สัมมาวายามะทางโลกก็ ทางโลกก็คือเราก็เข้าใจว่าเป็นเรื่อง ขยันเนาะเป็นเรื่อง ภาคเพียรถูกต้องภาคเพียรขยันหมั่นเพียรทำมาหากินอะไร นะ สัมมาวายามะไม่ใช่ธรรมที่เป็นองค์นำเหรอ ธรรมที่เป็นตัวเด่นองค์นำนี้ ต้อง มาจาก สัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิสัมมาสติพวกนี้ นะแต่สัมมาวายามะนี่มันเป็นพวกกลุ่มสมาธิ กลุ่มสมาธิ นะภาคเพียร ในภาษาของคำวายามะจริงๆคือ บาป ที่ยังไม่เกิด ก็ไม่ให้เกิดขึ้น บาปอกุศลที่เกิดแล้วให้รีบละ กุศล ที่ยังไม่เกิดก็ให้เกิดขึ้น เมื่อกุศลเกิดขึ้นแล้วให้ประคับประคอง ไปให้ตลอดรอดฝั่งนี่ความหมายของสัมมาวายามะมีแค่นี้ นะ อันนี้ สัมมาวายามะที่แท้จริง แต่เราไปประยุกต์ไปบอก จะใช้ไปทำอย่างอื่นได้ไม่ได้แต่มันก็เป็นเรื่องแบบ เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ ลองดูที่ลงทุนที่ใหญ่โตมโหฬารเลยเพื่อจะจับตั๊กแตนตัวเดียวเอง นะเพราะนั้น แต่ในความหมายของพระพุทธเจ้าแล้วนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย มันเป็นเรื่องไปสู่มรรคผลนิพพาน นะแต่ในความหมายจริงๆถ้าอย่างโยมถามเนี่ย สัมมาวายามะตรงเนี้ยโยมถามอ่ะ น่าจะเป็นความวิริยะมากกว่า วิริยะอุตสาหะ นะ คือความขยัน เป็นความขยันเป็นความขยันทำมาหากิน ในการที่จะประสบผลสำเร็จหาวิธีหรือว่าอิทธิบาทน่ะ ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสานี่ถ้ามีสี่ตัวนี้สำเร็จหมดทุกเรื่องสำเร็จหมดทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องยากขนาดไหนก็สำเร็จได้ ถ้ามีสี่องค์ธรรมนี้ ก็เรียกอิทธิบาท ทำให้ถึง ธรรมที่สามารถทำให้ถึงความสำเร็จได้ นะ แต่ว่าพยามาวายามะที่โยมถามเนี่ย มันถามแบบโดดๆเนาะไปถามโดดๆตัวขององค์ธรรมเลยมันก็มีตัวสัมมาวายามะเขาก็มีองค์ธรรม แต่ว่าองค์ธรรมของเขาของสัมมาวายามะก็คือ ระวัง กุศลที่ยังไม่เกิดระวังไม่ให้เกิด นี่คือองค์เขาเลยองค์ตรงๆเลย อกุศลที่ยังไม่เกิดก็ไม่ให้เกิดถ้าเกิดแล้วมันพลาดพลั้งเกิดไปแล้ว ให้รีบละ ไม่แช่อยู่ไม่จมอยู่ ไม่ยินดีพอใจในบาปอกุศล นะแต่กุศลที่ยังไม่เกิด ก็ให้เกิดขึ้นไอ้ส่วนที่เกิดแล้วก็พับประคับประคอง ดำเนินไปให้สุดทางดำเนินไปถึงจุดมุ่งหมายของเรา อันนี้เรียกว่าสัมมาวายามะ ตรงนี้ทำพวกนี้มันไม่ได้ทำแยกออกนะ ไม่ได้ทำแยกออกนะมันไปด้วยกันในองค์มรรคมันไปพร้อมกันหมด ไปพร้อมกันสมาธิเขาจะคอยเป็นประธาน สมาธิเขาจะเป็นประธานเขาคอยเฝ้าดู พวกนี้จะเป็นบริขาร เป็นเครื่องปรุง พวกอีก7องค์นี่จะเป็นเครื่องปรุง หรือบางทีก็ มีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานก็มี สัมมาทิฏฐิเมื่อความเห็นถูกต้องแล้ว เมื่อความเห็นถูกต้องแล้ว ความดำริก็ถูกต้อง ในความ อะไรล่ะ วาจาก็ถูกต้อง การงานก็ถูกต้อง อาชีพก็ถูกต้อง ความพยายามก็ถูกต้อง สติก็ถูกต้องสมาธิก็ถูกต้องแบบนี้ก็มี มันเริ่มไปจาก มีความเห็นที่ถูกต้องก่อน นะ เพราะว่าที่จริงไอ้ตรงสัมมาทิฏฐิเนี่ย ถ้าใครเห็นตรงนี้มาตรงนี้ได้ จนแน่ใจว่าอยู่ในสัมมาทิฏฐิได้เนี่ยมันคือพระอริยะ เป็นพระอริยะชั้นต้นละชั้นต้นไปจนถึงชั้นสูงสุดนั่นแหละ เพราะในสัมมาทิฏฐิมันบอกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องเห็นอะไรเล่า เห็นอะไรเล่ากล่าวไว้อย่างนี้เลยหนึ่ง เห็นทุกข์ ลองคิดดูสิ ถ้าคนเป็นปุถุชนจะเห็นอยู่ไหม หนึ่งเห็นทุกข์ สอง เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ สามเห็นความดับทุกข์ สี่เห็นข้อปฏิบัติในการดับไม่เหลือของทุกข์ลองคิดดูดิว่าปุถุชนจะเห็นได้ไหมลองนึกดู เนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องเป็นโสดาบันนะ อย่างน้อยอย่างต่ำสุดอะต้องเป็นพระโสดาบันนะจึงเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นถ้ามีสัมมาทิฏฐิแล้วทำยังไงก็รอด ยังไงก็รอด เพราะว่า ความเห็นมันถูกต้องไปแล้ว นะและการพูดการทำการ ความนึกคิดต่างๆมันก็ ไปหมดแหละมันก็ถูกต้องหมดแหละ เพราะตัวทิฏฐิมันคุมอยู่นะ คุมแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนะ มันอยู่ที่สมาธิ สมาธิมันเป็นประธานเป็นประมุขเข้าเลย นะเป็นประธาน เพราะว่าเราลองสังเกตดูนะ สมมุติเราใช้ลมหายใจเป็นหลัก พอว่างไงไหม พอว่างมันไม่มีหน้าที่การงานอย่างอื่นทำเราก็อยู่กับลมหายใจอ่ะ ก็อยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจอยู่ มันเกิดความนึกคิด เกิดดำริ เกิดความดำริ ลองคิดดูสิเกิดความดำริ อยู่กับลมหายใจแล้วก็เห็นความดำริไป เห็นความดำริต่างๆนะพอความดำริดับก็อยู่กับลมหายใจ ความดำริดับก็อยู่กับลมหายใจ พอมีความดำริไปก็เห็นดูความดำริกำลังเป็นไปอยู่กำลังเป็นไปอยู่ไม่ได้ห้ามนะ แปลกไหมไม่ได้ห้ามไม่ได้ก็ไปแทรกแซงนะ ไม่ได้ก็ไปแทรกแซงไม่ได้ไปชี้ชัดไม่ได้ไปเข้าไปจัดการอะไรนะ แล้วแต่องค์ธรรมต่างๆที่จะปรากฏเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนเกิดหลัง มันบังคับไม่ได้หรอกมันวิถีชีวิตของเรามัน เราไม่ได้เรียงลำดับ เหมือนการนับเลขมาไหร่ มันแล้วแต่จะมาจากไหนบางทีก็ จู่ๆขึ้นมาบางทีก็ ฟังคนพูดไม่ถูกใจก็โกรธขึ้นมาเลย อ้าวพอโกรธขึ้นมาอยู่กับอะไรล่ะทีนี้ความโกรธเกิดอยู่กับอะไรล่ะ อยู่กับอะไรตอนก็โกรธขึ้นมาแล้วเนี่ยมันโกรธแล้วดิ จิตมันโกรธแล้วนี่ <coughs> อยู่กับสัมมาวายามะก็ได้ อยู่กับสัมมาสังกัปปะก็ได้ ลองดูนะเพราะว่าโกรธแล้ว อยู่กับสัมมาพอโกรธปั๊บ สัมมาสังกัปปะว่าอะไร อย่างหนึ่งสัมมาสังกัปปะความ ดำริที่ถูกต้องดำริในการออกจากกาม ดำริในการไม่มุ่งร้าย <coughs> ดำริในการที่ไม่พยาบาทเห็นไหมเพราะเรามันโกรธเนี่ยมันอาจจะแอบแฝงความมุ่งร้ายหรือพยาบาทเอาไว้ก็ได้ แต่เราดำริอยู่กับความดำริตรงนี้ปั๊บก็มันก็บั่นทอนบรรเทา หรือละไป แต่ถ้าบั่นทอนบรรเทาและละไปด้วยความภาคเพียรน่ะมันอยู่กับสัมมาวายามะ เพราะว่าอกุศล ที่เกิดแล้วให้รีบละ นี่สัมมาวายามะแล้วเป็นสัมมาวายามะแล้ว นะเพราะนั้นมันไม่ได้องค์มรรคที่ถูกต้องการปฏิบัติในองค์มรรคที่ถูกต้องมันไม่ได้มาเป็นชิ้นๆนะไม่ได้มาเป็นอันๆ ไม่ใช่เราจะต้องปฏิบัติอันนี้ให้จบเสร็จก่อน แล้วค่อยไปปฏิบัติอันนั้นอันนั้นอันนี้แบบเป็นทฤษฎีคิดเฉยๆนะ โดยความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่มีทาง แล้วน้อยไม่มีใครทำได้ด้วย เพราะว่า องค์มรรคนี่เขาจะต้องมาทีเดียวครบองค์เขา เขาจะมาครบ ทั้งศีลสมาธิปัญญาเลย ถึงจะทำงานได้สมบูรณ์แบบ มาแต่ศีลอย่างเดียวก็ไม่ใช้ไม่ได้ มาสมาธิอย่างเดียวก็ ทำงานไม่ได้ มาจากปัญญาอย่างเดียวเดี๋ยวก็เฉโกอีก ขี้โกงอีก นะ มาจากปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ในอริยมรรคมีองค์8นี้มันย่อลงในสิกขา3ได้นะ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญานี่คือปัญญานะ หนึ่งปัญญาแล้วตัวปัญญามาก่อนแล้ว นะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่เป็นศีล นี่เป็นศีลตามมาแล้ว สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสามตัวท้ายนี่เป็นสมาธิ เมื่อเขาทำงานเป็นมัคคะสมังคีทำงานพร้อมกันเลย อริยมรรคเป็นองค์8ทำงานพร้อมกันเลยเป็นมัคคะสมังคีเป็นทั้งศีลทั้งสมาธิและทั้งปัญญา แล้วในศีลสมาธิปัญญานี้นะ ศีลสมาธิปัญญานี่ มีตัวหนึ่งคอยเพ่งตัวหนึ่งคอยสังเกต เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นสมถะและวิปัสสนา เห็นไหมอริยมรรคเป็นองค์8ย่อลงมาเหลือ2ก็ได้ เป็นข้อปฏิบัติคือสมถะ ฝ่ายที่คอยเพ่งฝ่ายคอยเพ่งอารมณ์ คอยเพ่งอารมณ์เป็นสมถะไอ้ฝ่ายที่คอยเพ่งลักษณะเนี่ยคอยดูลักษณะของสิ่งที่เป็นธรรมชาติตัวนั้น เป็นปัญญาเป็นวิปัสสนา วิปัสสนามันเห็นแจ้งไงวิปัสสมถะมันก็เป็นอุบายให้สงบไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิ ในการเห็นอารมณ์ เดี่ยวๆเห็นอารมณ์เชิงเดี่ยว นะ เพราะแต่ว่าถ้าเห็นแบบ ครบถ้วนเห็นแบบสมบูรณ์แบบเห็นการเกิดการดับเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการตั้งอยู่เห็นหนักเห็นเบาเห็น อะไรก็แล้วแต่แหละเห็นตามที่เขาเป็นน่ะตามที่เขาเป็นของเขาอ่ะ เป็นวิปัสสนา เป็นวิปัสสนา นั่นแหละดังนั้นแหละการทำงานของมรรคอริยมรรคนี่ แต่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีกที่พระพุทธเจ้าตรัส ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นนี่ จิตว่างมากเท่าไหร่ จิตยิ่งว่างมากไปเท่าไหร่ อริยมรรคยิ่งสมบูรณ์เท่านั้นอ้าวเป็นอย่างนี้ไป จิตยิ่งว่างมากเท่าไหร่อริยมรรคยิ่งสมบูรณ์เท่านั้น จิตยิ่งวุ่นมากเท่าไหร่อริยมรรคยิ่งหายไปหายไปแต่มันวุ่นวายยิ่งวุ่นวายจน เรียกว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกอุทานขึ้นมาไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยแสดงว่าศีลก็ไม่มีสมาธิก็ไม่มีไม่ต้องพูดถึงปัญญา ไม่มีอริยมรรคเลย นะเพราะนั้นอริยมรรค เนี่ย จิตยิ่งว่างเท่าไหร่ยิ่งอริยมรรคยิ่งสมบูรณ์มากเท่านั้น เพราะนั้นแล้วเราต้องอยู่ด้วยอริยมรรคที่สมบูรณ์จำคำไว้ให้ดี จำคำว่าอุเบกขาไว้ให้ดี อุเบกขา ยังคงเหลืออยู่เวทนาใดๆก็ตามเกิดขึ้นอุเบกขายังคงเหลืออยู่กับอุเบกขาแล้วทำก่อนตรัสรู้จำได้ไหมทำก่อนตรัสรู้ในโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ รอการตรัสรู้เลยนะแต่ใครอยู่กับอุเบกขานี่รอการตรัสรู้รอการแทงตลอดรู้แจ้งเลยนะ มันอยู่ด้วยอุเบกขานะ จำเอาไว้เลยยิ่งว่างมากเท่าไหร่ยิ่งไม่วุ่นวายมากเท่าไหร่อริยมรรคยิ่งสมบูรณ์ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มันผิดหลักตรรกะของการกระทำ ของการกระทำแต่ว่าอริยมรรคนี้ต้องไม่มีการกระทำ อริยมรรคต้องไม่มีคนทำ ถ้าอริยมรรคมีคนทำถ้ามีคนทำ บรรลุยาก เพราะว่ายังมีคนเข้าไปแทรกแซงคนไปจัดแจงคนนั่นคนนี่ยังเป็นตัวฉันเข้าไปอย่างนู้นอย่างนี้ นะตัวอริยมรรคก็ไม่มีคนนะไม่มีคนนะสัมมาทิฏฐิก็ไม่มีคนนะ สัมมาสังกัปปะก็ไม่มีคนนะสัมมาวาจาก็ไม่มีคนนะ สัมมากัมมันตะก็ไม่มีคนสัมมา อาชีวะก็ไม่มีคนนะสัมมาวายามะก็ไม่มีคน สัมมาสติก็ไม่มีคนสัมมาสมาธิก็ไม่มีคน ลองดูสินะคนน่ะมันใช้มันเป็นแค่ผู้ที่หลงเท่านั้นเองผู้ที่หลงชั่วคราวอ่ะ มันหลงชั่วคราวเช่นสมมติเรากินเนี่ย เราทานอาหารเนี่ยเราทานอาหาร กินไปปั๊บ ลองสังเกตนะ สามารถบรรลุมรรคผลได้เลยนะเข้าใจตรงนี้ กินเข้าไปรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มรสอะไรก็ตามเถอะรสจืดรส เผ็ดก็ ลิ้นนะมันรับอ่ะ ลิ้นนะเป็นคนรู้นะ ยังไม่มีเรานะยังไม่มีเรานะแต่ความเคยชินมันเร็วไงโมหะมันเร็วไงมันสร้างตัวสร้างตนไว้ให้เราตั้งแต่ภพไหนไม่รู้ นะพออร่อยขึ้นมาปั๊บสมมติคนชอบกินส้มตำเนี้ย เผ็ดๆอย่างเงี้ยพอกินเข้าไปปั๊บอู้อร่อยจังเจ้านี้ตำถูก สยบอยู่ในอำนาจของความอร่อยนั่นน่ะ ที่ก็เรียกว่ามีนันทิความเพลิน มีตัณหาความทะยานอยาก มีฉันทะความพอใจอย่างยิ่งเลยมี อะไรก็ว่าไปเถอะนะเยอะแยะนะพูดไม่หวัดไม่ไหวหรอก พระพุทธเจ้าตรัสก็มีอยู่ 5-6 องค์ ฉันทิราคะตัณหานันทิอะไรหลงเพลิดเพลินจมลง สยบอยู่ใต้ภายใต้ ความรู้สึกตรงนั้น นั่นแหละ คนมันเพิ่งมาเกิดเนี่ยคนเพิ่งมาเกิดเนี่ย คนมาเกิดตอนที่มีผัสสะเนี่ย ไปกระทบ ลิ้นไปอร่อยเนี่ยแหละ มีลิ้นไปอร่อยมาลิ้นที่จริงอะลิ้นมันยังไม่บัญญัติว่าอร่อยไม่อร่อยหรอกมันก็แค่รสเท่านั้นแหละ รู้หวานมันก็หวาน หวานซื่อๆหวานตรงๆ รู้เผ็ดมันก็เผ็ดซื่อๆเผ็ดตรงๆนะแต่พอเราชอบเท่านั้นแหละนี่คนมันเกิดตรงนี้ เพราะนั้นแล้วอย่าลืมว่าทำรวมตาหูจมูกลิ้น กายใจเนี่ย ปิดกั้นได้คอยสังเกตเฝ้าดูเนี่ยคนเกิดไม่ได้เลยนะพอคนเกิดไม่ได้เห็นแต่องค์ธรรมเกิดขึ้นมีแต่ปฏิจจะมาอะไรนั่นคือพระอริยะปรากฏแล้วนะ พระอริยเจ้าปรากฏแล้วละสักกายะพอเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งที่อาศัยกันเกิดอะสักกายะความเห็นเป็นตัวตนมันก็ดับก็ขาด มันจะเห็นแต่สิ่งที่กำลังประกอบเป็นปฏิจจะอิทัปปัจจยตา สิ่งที่เป็นปัจจัยว่ามีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ดับอาศัยกันอยู่งั้นนะ เห็นแต่อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเห็นอย่างเงี้ยคนก็หายเพราะคนหายแล้วใครจะตกนรก ใครตกนรกทำไมจึงบอกพระโสดาบันนี่ปิดอบายภูมิไม่มีทางตกนรกลองคิดดูที่มันปิดตรงไหนลองดูให้ดีดูตามไปเรื่อยๆนี่แหละนะดังนั้นแหละ นะ มันประเด็นนี้ที่จริงมันไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรหรอก นะแต่เรา ความคิดเราที่เราคิดไว้กับตัวองค์ธรรมที่ถามอ่ะ มันไม่ได้สอดคล้องกันนะแต่ว่าพยายามดึงก็พยายามดึงว่ามันก็ไปหากันได้นะ ที่จริงเกี่ยวกับจะประสบผลสำเร็จไม่สำเร็จอะไร มันเกี่ยวกับ ความ เกี่ยวกับ ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเนี่ย โอกาส หาความรู้ในเรื่องนั้นๆอยู่เสมออิทธิบาทเนี่ย ยืนยันแล้วพุทธเจ้ายืนยันเลย อิทธิบาทนี่อยากมีอายุอยู่ถึงหนึ่งกัปก็อยู่ได้อะ อิทธิบาทอยากอายุยืนก็อยู่ได้อายุสั้นก็ได้ เพียงแต่เรามีฉันทะ เป็นมูลเถอะ นะ เป็นเริ่มต้นขึ้นมาแล้วมันก็เกิด นะแล้วก็มันเพียรพยายามทำสิ่งนั้นให้มัน ทำให้เกิดขึ้นได้นะ